ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิร์ดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดเทพสถิตเนาะค่ะมาสักการะองค์ปู่นิลกาฬเนาะค่ะพี่น้องตั้งอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดได้ทำมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปณตอนนี้ค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุ ค่ะพี่น้องข้างหลังเจี๊ยบกะจะเป็นองค์ท่านปู่นิลกาฬเนาะค่ะเจี๊ยบกะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปอ่าตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรท่านปู่พร้อมๆกันค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้องศีลทานภาวนาเนาะค่ะชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภประจำวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ ก่อนที่จะเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะทุกสถานที่แล้วก็ทุกๆครั้งเนาะค่ะที่เจี๊ยบทำบุญเนาะค่ะพี่น้องล้วนแล้วแต่มาจากแรงอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบเชื่อเรื่องอ่าบุญสัมพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็ตามแต่เนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เจี๊ยบก็เชื่อว่าเป็นพี่น้องสายบุญแล้วก็พี่น้องที่มีบุญสัมพันธ์กับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง สร้างบุญแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกันค่ะเพราะว่าคนเฮ็ดบุญก็เต็มใจให้เนาะค่ะพี่น้องแค่คำว่าอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอพรท่านปู่เปิดโชคเปิดลาภค่ะ ท่านปู่นิลกาฬเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบขอเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการตั้งจิตอธิษฐานมื้อนี้เนาะค่ะขอพรเบิกทรัพย์ท่านปู่เพื่อที่จะนำทรัพย์อ่าสมบัติเนาะค่ะที่เบิกจากท่านปู่ไปสร้างบุญบารมีต่อๆไปเนาะค่ะ กายะวาจาจิตตังอหังมันทาสาธุสาธุสาธุขอบารมีท่านปู่นิลการ ได้โปรดดลบันดาลโชคลาภทรัพย์สมบัติ ขอบารมีท่านปู่แผ่ไพศาลไปถึง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เห็นคลิปณตอนนี้ขอให้พี่น้องทุกๆท่านมากด้วยโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสายสาธุสาธุ สาธุ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เจี๊ยบได้ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะเมื่อกี้แดดๆอยู่กะขอท่านปู่เนาะค่ะให้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะพี่น้องบ่ให้มีแดด อันนี้คือปาฏิหาริย์อีกข้อหนึ่งเนาะค่ะก่อนที่จะเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องกะ บ่เคยเป็นเนาะค่ะหัวใจก็สิเต้น ผิดจังหวะแหน่แล้วก็นำกายสังขารกะ เหมือนแบบว่าจั่งใดเดียว เหมือนแบบ แบบคืออิหยังมาเกาะนำกายเราเนาะพี่น้องอันนี้มันก็ความเชื่อเนาะเจี๊ยบก็อธิบายบ่ถูกเนาะ เรื่องบางเรื่อง มันบ่เกิดกับตัวเองก็ บ่มีไผรู้เนาะค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุขอบารมีท่านปู่นิลการ ตัวเลขนำโชคนำลาภที่ลูกจะจุดนี้ ขอให้มาแนวทางรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึง นะเจ้าค่ะท่านปู่ได้โปรดประทาน ตัวเลขนำโชคนำลาภเพื่อที่จะนำไปเบิกทรัพย์แน่นะเจ้าค่ะท่านปู่ ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงแน่เนาะค่ะพี่น้อง บุญเท่านั้นค่ะที่จะนำไปเบิกโชคเบิกลาภกับอ่าท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชหรือว่าองค์เทพเทวาตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อในพลังแห่งบุญเนาะค่ะ บุญบ่มีไผเฮ็ดไผสร้างแทนเราได้เนาะค่ะบุญกับบารมี ถ้าอยากได้เต็มๆก็ต้องเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะไปเบิ่งอ่าบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ทางวัดกะกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็สามารถร่วมทำบุญได้เนาะค่ะพี่น้อง สร้างองค์ท่านปู่ไปพร้อมๆกัน สร้างบุญบารมีไป พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาเบิ่งตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่าข้างหลังเจี๊ยบก็จะเป็นองค์ท่านปู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นกำลังสร้างเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปเบิ่งบารมีไปอ่าเบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นปากทางเนาะค่ะ ตรงบริเวณทางเข้าวัดเนาะค่ะ พี่น้องขับรถมาก็จะเห็นองค์ปู่เนาะค่ะตั้งตระหง่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องวัดเทพสถิตแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเปี่ยมไปด้วยบารมีเนาะค่ะขององค์ปู่นาคราชนิลกาฬเนาะค่ะพี่น้องที่สำคัญคือท่านปู่เมตตาลูกหลานแล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เดินทางมาวัดเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะเห็นภาพท่านปู่ณตอนนี้เนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภประจำวันที่ หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการรวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แรงค่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะลองมาสัมผัสเบิ่งกับบารมีท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภเนาะค่ะกะ ได้ทุกๆครั้งเนาะค่ะที่เดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่อ่าในระยะปีหนึ่งเนาะค่ะที่เฮาอยู่นำกันเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะ พาพี่พาน้องเนาะค่ะทำแต่บุญเดินสายทำบุญเนาะค่ะถ้ามีโชคลาภก็อาจจะติดไม้ติดมือเนาะค่ะมาฝากพี่น้องทุกๆคนอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องผู้ใดที่เห็นคลิปเห็นภาพณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีพี่น้องสายบุญเนาะค่ะที่เพิ่นแวะเวียนมาทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะกับทางวัดเนาะค่ะมากมายเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่เนาะค่ะก็ข้างหลังเนาะค่ะท่านปู่องค์นี้ก็ เป็นปู่อ่าที่เพิ่งสร้างมาเนาะค่ะพี่น้องข้างหลังก็จะเป็นปู่นิลกาฬที่เพิ่นสร้างแล้วเนาะค่ะ รูปลักษณ์ท่านปู่ก็จะอยู่กลางบ่อน้ำเนาะค่ะ อ่าที่พี่น้องเห็นเนาะค่ะที่เจี๊ยบพาพี่น้องไปตั้งจิตอธิษฐานมาเมื่อกี้เนาะค่ะตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนาะค่ะหน้าวัดเนาะค่ะก็จะมีกังหันลมเนาะค่ะบรรยากาศสวยงามแล้วก็ เงียบสงบเนาะค่ะ จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้องเป็นอีกจังหวัดถึงหนึ่งเนาะค่ะที่ น่าท่องเที่ยวแล้วก็น่าเดินทางมาทำบุญเนาะค่ะ ก็จะมีพระเกจิเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องไว้กราบไหว้สักการะขอพรเนาะค่ะ ตามวัดต่างๆเนาะค่ะพี่น้องลองมาสักครั้งหนึ่งเนาะค่ะ จังหวัดชัยภูมิ ช่วงนี้หน้าฝนก็อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องก็มากด้วยความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างวัดวาอารามเนาะค่ะ สามารถร่วมทำบุญกับทางวัดโดยตรงเลยเนาะค่ะพี่น้อง เสิร์ชไปเบิ่งในช่องทางอินเทอร์เน็ตทุกช่องทางเนาะค่ะ วัดเทพสถิตเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนาะค่ะที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะค่ะพี่น้อง ยังขาดปัจจัยแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องลองทำบุญเนาะค่ะ สร้างที่อยู่ให้พระสงฆ์องค์เจ้านี่มันเป็นบุญมหาศาลแท้เด้อพี่น้อง ตอนนี้เจี๊ยบก็กำลังหาเงินเนาะค่ะ สร้างกุฏิให้หลวงตาอยู่เนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภเนาะค่ะ งวดนี้เจี๊ยบจะเฮ็ดกุฏิให้หลวงตาเนาะค่ะพี่น้องอยู่จังหวัดชลบุรีเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปเนาะค่ะ มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วก็จะให้แบบเป็นระยะๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะบ่ได้มาให้หวยทุกคลิปเนาะค่ะ เนื่องด้วยสุขภาพแล้วก็หลายๆสิ่งเนาะค่ะ เหตุผลบางประการเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างหลังเนาะค่ะ ศาลาเนาะค่ะ ที่พักเนาะค่ะ ของพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศข้างหลังปู่เนาะค่ะ เมื่อกี้เป็นบรรยากาศข้างหน้าองค์ปู่เนาะค่ะ องค์ปู่นิลกาฬของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเนาะค่ะ อันดำๆนี่ก็จะเป็นหางท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ที่เจี๊ยบพาพี่พาน้องไปตั้งจิตอธิษฐานเปิดโชคเปิดลาภ องค์ท่านปู่ก็จะมีความสวยงามแล้วก็องค์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือองค์ปู่เนาะค่ะ เจี๊ยบกับพาพี่พาน้องเนาะค่ะขับรถค่ะเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะ เจี๊ยบอยากบอกว่าอ่าสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบมากะรู้สึกว่าใจเต้นผิดปกติเนาะค่ะ ปกติเจี๊ยบไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ เจี๊ยบกะจะบ่เป็นจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้คือความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่ค่อนข้างจิตจะแข็งเติบหนึ่งเลยล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกในระยะปีหนึ่งก็น่าสิคุ้นเคยกับเจี๊ยบดีเนาะค่ะ บ่มีหยังให้พี่น้องค่ะ นอกจากบุญกุศลที่เจี๊ยบได้เดินทางไปอ่าทำตามสถานที่ต่างๆค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีที่จะอนุโมทนาสาธุบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ รวยค่ะพี่น้อง รวยทะลุฟ้าอย่างเช่นเหรียญที่เจี๊ยบมาร่วมงานมื้อนี้เนาะค่ะ เหรียญครูบาอาจารย์ค่ะพี่น้อง